สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Brain Out อีกนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ด่านที่ เจ็ดสิบเก้า ด่านนี้บอกว่า zero ใช่ไหม ไม่รู้ <laughs> อยากดื่มน้ำผลไม้ที่อยู่ก้นแก้วทำไงดี น้ำผลไม้ที่อยู่ก้นแก้ว จับแก้วอ่ะ ทำไมลากใครไม่ได้สักคนเนี่ย อ่า ทำไงวะ เขย่าหรือเปล่า เอ้า ไม่เห็นกระเพื่อมเลย เทออกได้ไหมเนี่ย อ้าว เทออกก็ไม่ได้ ทำไงดีเนี่ย โอ้ย อ่า เดี๋ยวผมจะลองกลับหัวดูนะฮะ อ้าว กลับหัวก็ไม่ได้นะครับ ลากไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ผมพยายามจะเทน้ำผลไม้ออก ลองเอียงดูสิ สี่สิบห้าองศา <laughs> เอ้า <laughs> ใครที่เคยเล่นเกมนี้จะรู้ว่าเกมนี้แม่งกวนตีน <laughs> ผมพยายามเอียง สี่สิบห้า องศาอยู่นะฮะ <laughs> เขย่า โอ้ย ทำไงวะ ตอนนี้ผมพยายามกลับหัวมันอยู่นะฮะ ทำไมไม่ออก ให้มันเหลือครึ่งแก้วก็ได้ โอ้ย ทำไงเนี่ย ทำไงวะ ลากก็ไม่ได้เนี่ย จับลากก็ไม่ได้เนี่ย ทำไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ <laughs> อะไรเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มึงทำแบบนี้ก็ได้เหรอ ไอ้เหี้ย มันตัดครึ่ง โอ้โห อยากดื่มน้ำผลไม้ที่อยู่ก้นแก้ว โอ้โห มึงเล่นดึงน้ำผลไม้ออกจากแก้วแบบนี้เลยเหรอ <laughs> อื้อหือ กวนตีนมาก <laughs> เอ้า อยากกินนัก มึงกินลงไปอีซีโร่ <laughs> โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวผมจะไปด่านถัดไปนะครับ อ่า อย่าลืมไปรับชม อี พี หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ เรามาเล่นเกมด้วยกัน กับเกม Brain Out